พิกัดข่าวเที่ยงวันที่ 30 มกราคมพุทธศักราช 2560 เช้าวันจันทร์ที่คนไทยทั้งประเทศเกาะขอบจอทีวี
ครับ
ลุ้นน้องน้ำตาลชลิตาตั้งแต่เช้าตรู่นะครับแล้วก็ส่งใจไปเชียร์ถึงประเทศฟิลิปปินส์เราจะมีรายละเอียดเรื่องนี้กับพิกัดข่าวเที่ยงเที่ยงนี้ติดตามประเด็นข่าวร้อนกับผมมนชัยและคุณอัชวินครับ
ใช่ครับถือว่าเป็นวาระแห่งชาติกันแล้วนะครับกับการเชียร์น้องน้ำตาลนะครับแล้วเธอก็ไม่ทำให้คนไทยผิดหวังด้วยสามารถทะลุเข้าถึงรอบ6คนสุดท้ายนะครับ
ครับลุ้นกันใจจดใจจ่อครับวันนี้เรามีทั้งกระแสโซเชียลมีเดียมีทั้งเสียงของรองนายกฝ่ายความมั่นคงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังเชียร์น้องน้ำตาลด้วยนะครับ
ครับ
แม้ว่าจะไม่ได้มงหรือว่ามงกุฎกลับมานะครับแต่ว่านี่เป็นรอบที่ลึกในระดับประวัติศาสตร์หลายสิบปีสำหรับนางงามไทยแล้วล่ะครับไล่เรียงกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับจริงๆเป็นกระแสกันตั้งแต่ 23 มกราคมคุณอัชวิน
ครับ
เขาเปิดโหวตให้เข้าไปโหวตแล้วก็ไล่โหวตกันมาเรื่อยๆนะครับอย่างเมื่อเช้าที่เปิดโหวตกันสดๆแอปพลิเคชันที่ให้โหวตเนี่ยล่มด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
ไม่สามารถที่จะใช้งานได้สักพักถึงจะกลับมาใช้ได้เว็บก็ล่มด้วยนะฮะ
ครับคนโหวตกันเยอะมากนะครับอย่างใน Twitter เองเขาก็ให้ติด #Miss Universe แล้วก็ #Thailand นี่กลายเป็น #อันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ
ครับลุ้นกันขนาดที่ว่ามงกุฎของนางงามจักรวาลหรือว่า Miss Universe มงกุฎที่ 3 จะเป็นของน้องน้ำตาลหรือไม่นะครับแต่ปรากฏว่าเอาละคนไทยผิดหวังหลังจากลุ้นกันมาอย่างเต็มที่แต่นี่ก็คือความภาคภูมิใจนะครับที่สามารถเข้า 6 คนสุดท้ายได้คุณผู้ชมที่ติดตาม NOW26 จากแพลตฟอร์มไหนก็ตามสามารถร่วมพูดคุยกันมาได้ผ่านทาง Facebook ของ NOW26 กดไลค์เพจ NOW26 ก่อนนะครับแล้วส่งข้อความให้กำลังใจกับน้องน้ำตาลกันนะครับเช้านี้คึกคักจริงๆตั้งแต่ 7 โมงเช้าที่ถ่ายทอดกันมานะครับแล้วเปิดให้โหวตเป็นรอบแบบนี้คุณผู้ชมครับตั้งแต่รอบชุดว่ายน้ำชุดราตรีรอบตอบคำถามส่วนรอบสุดท้ายที่จะให้โหวตคือ Final Look อันนี้น้องน้ำตาลเราไม่ได้เข้าเพราะว่าเป็น3คนสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมลองดูภาพไปพร้อมๆกันนี่คือน้องน้ำตาลในชุดราตรีตอนที่เข้า6คนสุดท้ายในชุดของอาซาว่านะครับก็เป็นชุดที่ทางคุณหมูอาซาว่าบอกเองว่าได้รับแรงบันดาลใจจากฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและพระชุดนี้เป็นชุดสีดำและปักเลื่อมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเสียงเชียร์นะฮะ
ครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่แฟนๆนางงามเนี่ยเขามารวมตัวกันนะครับที่ร้านอาหารแหลมเกตนะไปเชียร์น้ำตาลคือได้ยินเสียงพิธีกรประกาศน้ำตาลเข้ารอบแต่ละครั้งนี่ก็เฮแบบนี้เลยนะฮะเฮกันยกร้านเลยคุณมนชัย
โอ้โห ผมพูดตรงๆคุณอัชวินไม่เพียงแต่ภาพนี้เมื่อเช้าตอนที่ดูแล้วก็รับประทานอาหารอยู่ผมก็เฮลั่นร้านเหมือนกัน
ครับ คือเฮกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับมีเพื่อนบอกว่านั่งรถไฟฟ้า BTS มาเฮลั่นรถไฟฟ้ากันเลยทีเดียวฮะ
กรี๊ดกันบน BTS อันนี้บรรยากาศที่ร้านแหลมเกตนะครับเขาก็จัดกิจกรรมทางการตลาด คือไล่เรียงแบบนี้พอเปิดตัวมาตั้งแต่7โมงเช้าแล้วน้ำตาลเข้ารอบก่อนรอบแรกที่เข้ารอบคือ13คนสุดท้ายก็เป็น12บวก1นะครับ
ครับ
กรรมการคัดเลือก12แล้วก็ Popular Vote อีก1เป็น13 13ว่าดีใจแล้วลุ้นลึกขึ้นเป็นรอบ9คนสุดท้ายนะครับรอบ9คนสุดท้ายคือพอ13เป็นชุดว่ายน้ำก่อนแล้วถึงคัดมาเป็น9 9เมื่อเหลือ6นี่สิครับเหลือ6นี่ลุ้นกันสุดๆนะครับ6ประเทศก็จะมีเคนยาเฮติโคลัมเบียประเทศไทยมีฟิลิปปินส์และมีฝรั่งเศสครับ
ครับ ใช่ครับแต่ละประเทศเองต้องบอกว่าสวยทุกประเทศเลยนะครับแต่ละคนก็เป็นตัวเต็งกันด้วยนะครับและสำคัญเลยนะครับพอเข้า6คนสุดท้ายเนี่ยเขาต้องมาตอบคำถามกันนะฮะคำถามของน้องน้ำตาลนะครับคือพิธีกรก็ถามว่าใครคือผู้นำในอดีตหรือปัจจุบันก็ได้ที่คุณชื่นชมและให้การเคารพเพราะว่าอะไรนะครับต้องบอกเลยว่าน้ำตาลนี่ตอบกินใจคนไทยทั้งประเทศนะครับน้ำตาลบอกว่าบุคคลท่านนั้นคือนายหลวงภูมิพลของไทยตั้งแต่เกิดมาเห็นท่านทรงงานหนักมาโดยตลอดไม่เคยบ่นสำหรับคนไทยทุกคนพระองค์ท่านเปรียบเสมือนพ่อของคนไทยทุกคนครับ
ครับเป็นคำตอบที่กินใจนะครับแล้วท้ายที่สุดพอประกาศ3คนสุดท้ายคนไทยก็ลุ้นนี่คือบรรยากาศนะครับที่ทุกคนลุ้นกันหมด ว่าน้ำตาลจะเข้ารอบหรือไม่อย่างไรท้ายที่สุดเมื่อมาถึง3คนสุดท้ายน้ำตาลไม่ได้ไปต่อคนที่เข้ารอบ3คนสุดท้ายมีนางงามจากฝรั่งเศสอิริสมิเตอร์แนครับส่วนนางงามจากเฮติคือราเควลเปริไซและนางงามจากโคลอมเบียนี่ก็เป็นตัวเต็งเหมือนกันนะครับคือแอนเดรียโควา3คนนี้ได้เข้าไปชิงรอบลึกและมงกุฎของนางงามจักรวาลหรือมิสยูนิเวิร์สเป็นของมิสฟรานซ์หรือว่านางงามจากฝรั่งเศสคืออิริสมิตเตอร์แนนะครับเป็นหนึ่งในตัวเก่งเหมือนกันแล้วท้ายที่สุดก็ได้รางวัลไปครองนี่เป็นมงกุฎที่2ของฝรั่งเศสเขาคุณอัชวิน
ใช่ครับ
แล้วก็ไปไปมามาเวทีของ Miss Universe ก็ไม่ค่อยได้เห็นนางงามจากยุโรปจะรับมงกุฎสักเท่าไหร่นี่ก็กลับมารับนะฮะ
ใช่ครับฝรั่งเศสนี่รอถึง 63 ปีนะครับได้มงกุฎนางงามจักรวาลคนที่2นะครับปัจจุบันนะครับไอริสนี่อายุ 28 ปีเป็นนักศึกษาทันตแพทย์ด้วยก็ถือว่าทั้งสวยทั้งเก่งเลยทีเดียวนะครับ
ครับและถ้าเราไปดูนะครับในบรรดาตัวเต็งที่ทุกคนลุ้นจนตัวเกรงนี่แหละนะครับคนที่หลุดโผไปอย่างน่าเสียดายก็จะมีมิสเวเนซุเอลานะครับก็ถูกพูดถึงเยอะอินโดนีเซียก็พูดถึงเยอะทีนี้มาดูสถิติกันหน่อยนะครับสำหรับสถิติของนางงามสำหรับ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ของเราไล่เรียงกันตั้งแต่ปี 1965 คุณอภัสราหงสกุลได้เป็นมิสยูนิเวิร์สคว้ารางวัลนางงามจักรวาลมาได้และคุณปุ๋ยพรทิพย์นะครับก็ไล่เรียงมาอีก 20 กว่าปีต่อมาคุณพรทิพย์นาคกิรันกนก หรือว่าพี่ปุ๋ย
ครับ
ก็ได้มงกุฎเป็นคนที่2ณตอนนี้ประเทศไทยยังมีมิสยูนิเวิร์สอยู่แค่2คนคนถัดๆมาก็จะเป็นเข้ารอบ
ใช่ครับอย่างปี 2006 นะครับคุณ ชามโอสถานนท์นะครับ 20 คนสุดท้าย 2007 นะครับเข้ารอบ 15 คนสุดท้ายนะครับคุณฟางฟ้าลุ่งนะครับมีปี 2015 นี่ก็ปีที่ผ่านมาเองจำกันได้นะครับน้องแนทอนิพรนะครับได้ชุดประจำชาติด้วยตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์แล้วก็ปีล่าสุดนะครับคือน้องน้ำตาลนะครับชลิตาส่วนเสน่ห์เข้าสู่รอบ
ฮะ
6 คนสุดท้ายครับ
ครับมันก็จะมีรายละเอียดรางวัลก่อนหน้านั้นนะครับอย่างชุดประจำชาติที่ได้กันมานะครับเราเคยได้กันมาหลายรอบด้วยกันอย่างปี 2008 ก็ได้ชุดประจำชาติปี 2010 ชุดประจำชาติ เราก็ได้รางวัลและได้
The garment based on fashions worn by the Queen is embellished with thousands of crystals.
Miss Photogenic 2015 ก็คือตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ได้ชุดประจำชาติแล้วนี่ คือชุด
Fresh on the scene, she's dressed like a queen,
Jewel of Thailand นะครับที่ น้ำตาลใส่แล้วน้ำตาลให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่ากว่าที่จะขึ้นมาเวทีทันวินาทีนี้
Thailand.
ครับ
วุ่นกันเกือบตายเพราะชุดใส่ยากมาก ตอนที่ให้ทีมแต่ง ตัวใส่ชุดนี้นะ
Muse behind Thailand's national costume was
ครับ น้ำตาลให้สัมภาษณ์ว่าตัวสั่นไปหมดเลยกลัวจะใส่วิ่งขึ้นเวที
Queen Sirikit.
ไม่ทัน
The garment based on
ครับ
เพราะว่า ชฎาใส่
fashions worn by the Queen is embellished with thousands of crystals.
ยากแล้วก็จะต้องยีผมใหม่อะไรใหม่นะครับกว่าจะขึ้น มาแล้วก็
Fresh on the scene, she's dressed like a queen,
ทันจนได้ แล้วน้ำตาคลอด้วยนะฮะดูดีๆเพราะว่าดีใจที่ในที่สุดสามารถขึ้นมาโชว์ชุดประจำชาติได้ทัน
Thailand.
ใช่ครับต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับ กับชุดประจำชาติ
Muse behind Thailand's national costume was
ไทยนะครับปีนี้ส่วนประเทศที่ชนะชุดประจำชาตินะครับเป็นเพื่อนบ้านของ
Queen Sirikit.
เรานะครับก็คือเมียนมานะ
The garment based on fashions worn by the Queen is embellished with thousands of crystals.
ครับเป็นชุดที่ คล้ายๆกับหุ่นกระบอกประจำชาติของเมียนมาเขานะฮะ
ครับ ยังไงก็ตาม
Fresh on the scene, she's dressed like a queen,
น้ำตาลตอนนี้เป็นขวัญใจคนไทยแล้วนะครับน้ำตาลเป็นสาว
Thailand.
จากสมุทรปราการครับปัจจุบันเรียน
What we got coming out now?
อยู่ คณะวิทยาศาสตร์สาขาจุลชีววิทยาที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
Let's make some noise. That looks heavy. I helped her, but I'm too.
คือในวัยเด็กของน้องน้ำตาลนะครับน้องน้ำตาลก็สู้ชีวิตล่ะช่วยพ่อแม่หาเงินมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรน้ำตาลก็ไม่ได้อายด้วยที่มาทำงานพิเศษว่างจากการเรียนนะครับก็ จะไปเป็นเด็กเสิร์ฟในสนามบิน
Thailand began working in the fourth grade to help support her family.
สุวรรณภูมิบ้างไปช่วยครอบครัวบ้าง
This 22-year-old says her family's financial struggles taught her a lot about perseverance.
ความพิเศษของ น้ำตาลทำได้หลายอย่างครับทั้งรำอีสานถ่ายภาพ เล่นแชร์บอลวอลเลย์บอลเคยเป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งขันก็ได้ชนะเลิศมาก่อนหน้านี้เคยเป็นนางแบบมาบ้างใฝ่ฝันอยากเป็นนางงามตั้งแต่เด็ก
Thailand.
และที่สำคัญ
Thailand is currently studying various strains of bacteria as a biology major in her college.
แม่ของน้ำตาลเคยเป็นนางงาม สงกรานต์มาก่อน น้ำตาลไปเห็นแม่ใส่ ชุดสวยตั้งแต่เด็กเกิดแรงบันดาลใจอยากจะเป็นนางงามบ้าง
In the past, she volunteered at an orphanage,
แล้วสำหรับเวทีการประกวด
drawing and playing games with the young children.
Miss Universe Thailand เนี่ยนะครับเป็นเวทีแรกที่น้ำตาลเข้าประกวดแล้วท้ายที่สุดก็คว้า
Thailand. Muse behind Thailand's national
มงกุฎมาได้
ใช่ครับถือว่าเป็นตัวแทนสาวไทยนะครับออก
costume was Queen Sirikit.
ไปแข่งขันนะครับ
The garment based on
กับอีก 80 กว่าสาวงามนะ ครับจากทั่วโลกที่ประเทศฟิลิปปินส์ปีนี้จัดขึ้นนะ
thousands of crystals.
ครับเป็นปีที่
Fresh on the scene, she's dressed like a queen,
65 แล้วก็น้ำตาลทำให้คนไทยนะครับ
Thailand.
ดีใจกันทั้งประเทศนะครับแม้ว่าเธอจะไม่ได้มงกุฎแต่ก็ถือว่าทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับผ่านเข้าสู่รอบ 6 คนสุดท้ายนะครับถือว่าผลงานดีสุดนะครับในรอบ 29 ปีของสาวไทยในเวที Miss Universe ครับ
ครับใครอยากให้กำลังใจดูความเคลื่อนไหวของน้ำตาลไปดู IG น้ำตาลได้นะครับ IG คือน้ำตาลลิต้านะครับ